ปึ้ม สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ หวังว่าสิสบายดีกันสุคนจ้ะ มามา มื้อนี้สิพากินส้มตำ
And I'm eating cucumber because my name is Maylee.
โอเค ใช่สะออนหยังบ่ค่ะ เอาให้เบิ่งพริกแม่จ้ะ พริก พริกพี่น้องเอ้ย พริก พริกเหมือนพริกหยวกบ้านเฮากะหล่ำแล้วก็พริกอันนั้นพริกหวานเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเนี่ย <laughs> สะออนบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ ใช่ละสะออน มาเบิ่งผ่านมากินหมู่เจ้า ตำบักหุ่งค่ะ ตำมะละกอ กับอีหยังก็ฮึ กับข้าวปุ้น
299 million. I were born.
จ้ะ
I need
กลืนน้ำลายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
Mummy,
จ้ะ
look, I can rip it all in one go.
แซ่บพี่น้องเอ้ย
Oh no. Not the same as my mouth. I'm not eating that bit.
อันนี้จะเผ็ดนิดหน่อยจ้ะ
Come on, say.
มันถืกไหมค่ะ ปอนด์หนึ่งได้นี่
This is cucumber, and Mummy likes it.
อือหือ สะออนพริกหวานจ้ะ มันถูกถูกพี่น้องอยู่ลีด กะละมังละปอนด์คือ 40 บาทนะคะ กินบ่หมดเดี๋ยวจะมาเอามาให้เบิ่ง <laughs> แต่สิไว้ตำแจ่ว เห็นบ่มีในอยู่
Are you allowed to eat that brown bit?
อือหือกินเลยลูก
Yes or no?
Yeah. ทำมาหุงไอ้ใส่น้ำอะไรนะ น้ำปูมันจะหอม เป็นสีนี่ให้เบิ่งบัดนี้มันบ่เผ็ดเด้อจ้ะเผ็ดนิดเดียวนะ เหมือนพริกหยวกบ้านเรา
Mummy.
เอาวางไว้นั่นน่ะลูก
You actually can put them on your plate.
ไม่ต้องเอาใส่แม่จะวางนี้จ้ะ จะพากินพริกเป็นกิโลเลยวันนี้ อยากกินอันตำบักหุ่งไหมคะ เพราะว่า จะเป็นนั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย จะเป็นอันเดียวนั่นแหละ มะละกอ ก็กรอบดีดี ถ่ายปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าอันมีคนเพิ่นมักเบิ่งอันกินส้มตำก็เลยเพิ่นถามหานะคะก็เลยถ่ายสู่เบิ่ง
Step one, two, three, four.
ปกติแล้วทรายก็กินดู๋แหละ กินตำซุมื้อแหละตำแตงตำถั่ว ขาดบ่ได้ประเภทนี้ค่ะ <laughs> กะหล่ำก็หวานดีดี เพราะเป็นกะหล่ำอิหยังก็รูปหัวใจที่ทรายเคยซื้อมาบ่อยๆ ตำบักหุ่งต้องมีผักหลายๆเนาะ มื้อนี้หาได้ส่ำนี้ล่ะ ไปตลาดค่ะ ตลาดลีดนะคะ ลีด แต่ว่ามันย่างไปบ่ได้เนาะ หมายถึงต้องขี่รถไปไกลก็บ่แม่นไกลแรงค่ะ ประมาณไม่ใช่20-30 นาที
Yeah. I'll read it later.
ก็เลยบ่ได้ไปดู ถ้าได้อยู่นั่นก็คือจะไปทุกวันเลยแหละ
Look at this book.
จ้าแม่เห็นแล้วลูก น้องไม่ได้กินข้าวแล้วแล้วกับพ่อเพิ่น
Yeah, I did, didn't I?
หนูกินอะไรลูกวันนี้
Cake.
กินเค้ก
Daddy's birthday cake.
อืม
It's my
อร่อยไหมไม่ดี
Yeah.
เค้ก Daddy อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อยค่ะด้วยสิลูก
I like.
พูดถึงเมืองลีด ถ้าใครอยู่ก็ไปตลาดนะคะ ของถูก ผลไม้ถูก โอ้ย กะละมังละปอนด์ว่าซั่น 40 บาท ผู้ใดได้เบิ่งวิดีโอน้องจอย เอาให้เบิ่งว่าได้อิหยังกันมาที่ว่าไปช้อปปิ้งกันกับน้องจอยนะคะ องุ่น บักกะละมังบักใหญ่ 40 บาท มันว่าหลายๆ นี่ก็กินไปแน่เลยเด้อค่ะ เพราะมัน 3 มื้อแล้ว 3 หรือ 4 มื้อ แล้วนี่เหลือก็สิไปตำเป็นแจ่วแหมจ้ะ แจ่วจ้ำเหมือนบ้านเฮาแหม แจ่วพริกหยวก ปอนด์หนึ่งแหมค่ะ 40 บาท มันก็สะออนอยู่เนาะคนเฮา เพราะว่าอยู่ในห้าง โอ้ย บ่ได้ค่ะ อยู่ในห้างก็สิ อันนี้อยู่ตลาดซื้อ 40 บาท อยู่ในห้างก็สิประมาณ 150 จังซี้นะค่ะ ถ้าเปรียบเทียบ บ้านที่ทรายอยู่ไม่มีตลาด มีอยู่วันพฤหัส แต่จะไม่ใช่ของแบบนี้นะจ๊ะ เป็นเสื้อผ้าเป็นอิหยังอะนะจ๊ะ เผ็ดอยู่เด้อ ผลไม้ก็ไม่ถูก ถ้าเป็นไอ้ อิหยังก็เขาเอิ้นตลาดบ้านทราย เพราะว่า เป็นเมืองไม่ใหญ่เนาะจ๊ะ เมืองเล็กๆ จ้าลูก
I don't eat glue.
เนาะ แล้วจะไปกินทำไม
I don't.
เออ ก็นั่นแหละ เขาก็ไม่ให้กินอยู่แล้ว
Dexter doesn't now.
พูด
He doesn't eat
เหรอ แต่ก่อนเด็กสตาร์กินเหรอลูก
He doesn't eat glue.
เพื่อนเพิ่นนะคะ เด็กสเตอร์ มากินอีหยัง กินกาว โอ้ย ว่าไปไม่ดี โอ้ย เพิ่นบ่กินว่าซั่น น้องไม่ดีว่า เขาเฮ็ดเล่นกันนั่นแหละค่ะ
That was really dirty. Why does that say five? Where's 10, 11, 12, 13?
อ้าว ข้าวปุ้นหมดแล้วบัดนี้ ตำบักหุ่งก็สิหมดคือกัน เหลือแต่น้ำ สิเอาข้าวปุ้นมาอีหยังก็บ้านเฮาเอิ้น เอามาลง กินเป็นตำซั่ว
Butter pancake.
นี่ก็ไปกินคือหมู่เพิ่นแหละเนาะพี่น้อง
Butter pancake.
น้องไม่ได้เบิ่งทีวีก็พอ แต่ว่าหมู่เพิ่นอยากเบิ่ง ว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่ โอเคนะจ๊ะ เพราะว่ามันก็หลาย บางคนก็อยากเบิ่งเด็กน้อย บางคนก็อยากเบิ่งย่า บางคนก็อยากเบิ่งชายกินจังซี้นะ ก็ถ่ายรวมๆ กันไป
Up. I want up. I want up. I want up because I want to dance. I want to dance.
Your arms are cold.
I want to dance.
พอแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปเอาข้าวปุ้นมาส่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเนี่ย จั่งเจอกันใหม่นี่ล่ะ กินอยู่ผู้เดียว เพราะว่าเพิ่นกินแล้วนะจ๊ะ ถ้าเราจะกินแบบว่าไม่รีบร้อนเลย ก็คือให้เพิ่นกินเสร็จก่อน เราถึงกินจังซี้นะพี่น้อง เนาะ เจอกันใหม่ค่ะ คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ